สวัสดีครับ ก็หลังจากที่โพสต์ไปนะครับ ก็มีแฟนคลับก็ทักเข้ามาออเดอร์ตลอดเลยนะครับ เพราะนั้นก็เพิ่มสองชุดสามชุดอะไรเงี้ย คือ ผมซึ้งน้ำใจจากแฟนๆมากๆเลยนะครับ ก็พลังน้ำใจจากแฟนๆนั่นแหละทำให้ผมอยู่ได้นะครับ เพราะว่ารายจ่ายผมค่อนข้างจะหนัก แล้วก็รายรับไม่มีจากตรงไหนเลย ก็เลย ใช้วิชาที่ตัวเองมีอยู่นะครับ ก็ลองมา ทำดูนะครับ ก็ยินดีรับคำติชมนะ อร่อยบ้างไม่อร่อยบ้างนะครับ แต่ก็จะทำให้เต็มที่นะครับ ตอนนี้ก็นะครับ เนี่ยมาเอามะนาวที่บ้านแม่หลัดของเจ็ดนะครับ แล้วก็ เอามะม่วงนะครับ บ้านแม่หลัดด้วย เพราะว่าซื้อมาเพิ่มแล้วก็มา ไอ้นี่ด้วย เพราะเราไม่รู้ว่านะครับ จะใช้ปริมาณเท่าไหร่ยังไงอะไรเงี้ย คือตอนนี้เราก็แบบว่าคนไหนมีวัตถุดิบอะไรก็มาแบ่งปันให้ผม คือดีใจมากๆเลยนะครับ ทุกคนรักผมแล้วก็เมตตากับผมจริงๆนะครับ ผมไม่ได้ร้องเพลงไลฟ์สด เพราะว่า ผมไม่ ไม่ไม่ถนัดทางนี้นะครับ เราก็เลยว่าเออ เนี่ยสั่งออเดอร์ดีกว่าจะได้ไปหาแฟนๆผู้ชมได้หลายที่นะครับ ก็เลยลองใช้ความสามารถของตัวเอง ทางด้านการปรุงอาหารนะครับ ก็ต้องสู้กันต่อไปเนาะ จะยังไงก็แล้วแต่เรานะครับ ท้อไม่ได้ถอยไม่ได้ ตอนนี้ปลานึ่งก็กำลังจะนึ่งปลา เดี๋ยวนึ่งปลาตอนเช้ามืดนะครับ ตอนตีห้า แต่ ปลาตัวใหญ่มาก แล้วผมจะใส่กล่องอะไรไปให้เป็นแฟนดีเนี่ยยังเครียดอยู่เลยเนี่ย เฮ้ย ไม่ได้ซื้อกล่องมาด้วย เดี๋ยวดีไม่ดีคืนนี้ต้องไปตลาดไทยอีกรอบ เพราะว่าเราไม่รู้อ่ะ กะปลาไม่ถูก ไม่ไม่รู้จะซื้อไซส์ไหนมา แต่สรุปก็เลยได้ไซส์ใหญ่นะครับ จัมโบ้มาเลยนะครับ ปลาตัวละ โลกว่า บางตัวก็โลนึง สวัสดีคุณวงศกรวงศกรโคจรนานะครับ สวัสดีพี่นุ้ย เอฟ ซี Freelance นะครับ สวัสดีคุณพันนีนะครับ แฟนๆเยอะมากนะครับ ที่สั่งเข้ามาออเดอร์แบบ อย่างพี่มุกดาสิบห้าชุดอะคือแบบสั่งแบบจุกๆเลยอะ <laughs> ผมก็ดีใจเนาะ คือแบบเราก็จะได้ทำอะไรเงี้ย มีกำลังใจมากขึ้น แล้วก็น้อง น้องกล้วยก็ช่วยสั่งมาอีกสามชุดเนาะ คนนั้นคนนี้คนละชุดสองชุดสามชุดห้าชุดอะไรเงี้ย เยอะมากนะครับ ก็ก็ดีใจ มีแกงเผ็ดด้วยนะครับ ก็เอางี้บางคนก็แบบว่าไม่รู้จะสั่งอะไร เดี๋ยวมาดูหน้างาน ผมจะเตรียมใส่ถาดใส่ของใส่อะไรไปในรถเงี้ย ก็คือสามารถแบบดูแล้วตักได้เลยอะไรอย่างงี้นะครับ เราก็จะทำหม้อไป อ่าทั้งหมดห้าหกหม้ออะไรเงี้ย แล้วก็จะทำ ตอนแรกว่าจะหุงข้าวขายด้วย นี่มันทำไม่ทัน ไม่ทันจริงๆ มันแบบไม่ไม่ทันเลย ตอนนี้ก็จะเป็นข้าวแกง เดลิเวอรี่ ไปก่อนนะครับ ถ้าเขาไม่ให้ส่ง ผมก็จะค่อยว่ากันอีกที แต่พรุ่งนี้ยังไงผมก็ต้องไปส่งให้ได้อะ ต้องออกให้ได้ ขายอาหารมันก็ต้องไปให้ได้อะ ไม่ไปก็ไม่ได้นะครับ ตายแน่ ไม่ใช่ เอฟ ซี Freelance เอฟ ซี Milk Up ค่ะ เหรอ ฮึม ชิชะ เดี๋ยวนี้นอกลู่นอกทางใหญ่แล้วนะ มันต้องจัดการซะแล้ว ตอนนี้อยู่เนี่ย โรงงานพี่นุ้ย เอฟ ซี Freelance เนี่ย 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 เห็นพี่นุ้ยนั่งอยู่ในออฟฟิศน่ะ นั่งหาวอยู่เนี่ย อืม เห็นพี่นุ้ยนั่งหาวอยู่เนี่ย ชอบอ่ะ เอฟ ซี Milk Up พี่เต่าเดี๋ยวกบเอา อ่า อาหารไปส่ง แล้วเดี๋ยวกบจะ ตอนนี้อยู่บ้านแม่ลัดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปเอามะนาวกับมะม่วงก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวการทำอาหารให้ทุกท่านได้ดูทุกขั้นตอน จะต้องผ่านรสมือลูกกบเสียงหวานทั้งหมดนะครับ ผมจะเป็นคนปรุงเองนะครับ กระแทกเองนะครับ ลงคาถาเองทุกอย่างจะต้องผ่านจากการลงคาถาของผมทั้งหมดแน่นอนนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บ